If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
ถึงแปดพันยังแรงอ่ะ
ฮะแปดพันยี่สิบแล้วตอนเนี้ย
ถึงแปดพันยัง top สองร้อยเท่าไหร่วะ
โอ้โหแปดพันสามนุ่นเฮีย
แปดพันสี่แปดพันสี่
เอาดีมาแปดพันสี่แล้วโอ้โห
เสาด้วยนะ
เกินตั้งแต่ที่กูลงคลิปนั้นไปกูไม่ได้เล่นเลยอ่ะเหี้ยเล่นก็เล่นตาสองตาเฮียแล้วแพ้เลยนะ เพิ่งจะมาชนะเนี่ย
กูสอบช่วงสอบ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าก็สอบละ
รอเลยรอเลย เดี๋ยวกูจะตึงโชว์ให้ด้วย รอดูครับ พอระเบิดไปแล้ว เชื่อมจะขึ้นเชื่อมจะขึ้น แตกหนึ่ง
โตโตโต
โอ้โหอีกตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ย
แม่งดู
โอ้ยเพื่อนเราเกิดช้าเฮียช้าหมดเลยเพื่อนเราเกิดช้าหมดเลย สามคนไหนเฮียเกิดช้าหมดเลยมีเราสองคนเกิดไวกัน อยู่ในเอไซด์แล้ว เอาเอาเอาอะไรอะอะไรอะไอ้เหี้ยเพื่อนเราโยนเกม
วันเลย
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราโยนเกม โอ้โหไอ้เหี้ยมันหันหน้าหนีศัตรูแล้วมันง้างระเบิดไว้เว้ยไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะอืมต้องไปดูในคลิปกู
มันทำอะไร
มันโยนเกมชิบหาย
โอ้ เล็งเพื่อนไม่โดนกูเฉย ปิดแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดตกไอเชื่อมระเบิดตกไอเชื่อม
โอเคโอเค
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บไอเชื่อมอ่ะมีกลางตัวหนึ่งจะขึ้นไอเชื่อมตัวหนึ่ง จะขึ้นไอเชื่อมแตกเหลือกลางตัวหนึ่ง
ตรงไหน
ตรง กล่องสามแม่ก็เหลี่ยมเหลี่ยมไอเนี่ยเหลี่ยมบั๊กอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนปล่อย
ไปปะขึ้นเชื่อมขึ้นเชื่อม
ไอ้เหี้ยมันโดนโอ้โหมันปล่อยยาวมาได้ไงอ่ะ สวย
ไปตายซะไอ้เหี้ยบอมบอมดับบีบอมดับบีบอมดับบี
เออ เข้าหรือกูเข้าด้วย
เออเดี๋ยวมึงดูเชิงกูเดี๋ยวมึงดูเชิงกู
เออ กูตามอยู่มายัง
อุ้ยเหี้ยปลาส้ม
อือหือส้มอีกตัวไอ้เหี้ยเอ้ยขยันส้มเหลือเกิน คุยเอ้ย ไม่ไหวว่ะ ทีมเราเล่นไม่เก่งอะไอ้เหี้ย อยู่แรงเอทกันได้ไงวะ <laughs> กูถามจริงใครเป็นคนแบกมันเนี่ยอยู่แรงเอทต้องมีฝีมือซะหน่อยดิเหี้ยไม่ค่อยมีฝีมือเลยดูดูทรงรู้เลยอะ
กูเจ็บไอ้ครับ
อือหือ
มึงเล่าหน่อย เอา มาเล่ามาเล่า
แตกหนึ่งแตกแล้วแตกแล้วกูยิงให้แล้ว เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งตรงเสา
มีตัวมีตัว แป๊บนึงแป๊บนึงกูเจ็บ
ช่วยช่วย
มันจะขึ้นเชื่อมปะเสียง
ไม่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราดูอยู่เพื่อนเราดูอยู่
มันอยู่ลานบีอยู่ลานบีลานบี เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้อ่ะมา เจ็บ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 เดี๋ยวกูยิงเขาให้
เจ็บปะน่ะ
เอาเลย
เข้าวางเลยเข้าวางเลยเข้าวางเลยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้นเชื่อมจะขึ้นเชื่อมมา
กูเองกูเองกูเอง
เข้าวางเลยวางเลยวางเลย สวย โหได้งี้ก็หนุกขึ้นหน่อยดิ
อุ้ยอย่าเข้าหัวกู
แบบนี้สนุกหน่อย
โดนเม็ดเดียวนะกูยิงมันโดนเม็ดเดียว เม็ดเลเม็ดเดียวเออ
แตกซ้าแตกซ้าไอ้เหี้ยจะทำจุกกูจะทำจุกกูก็แตกดิ เฮ้ยเชื่อไม่โดนระเบิดวะแปลกวะ
เออสโมกสโมกกูกูกูปาผิดไอเลอย่าไป
แตกหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งสับปืนยิงปุ๊บโอ้โหดูดิกูจะ reload แต่กูกดสับปืนทันน่ะ
แต่ถือว่าตกโน่น
โอ้ยเจ๋าเจ๋า โอ้ยเฮียทีมเราแตกกันหมดเลยเฮ้ยเกินไปโอ้โหอยู่ rank เอ challenger กันเนี่ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย ทีมอย่างงี้ทีม rank โอ้ยอะไรวะโอ้ยเสาหนึ่งสองเสาเสาหลังน่ะ หลังมาหลังมา เอาดิเอาดิ สวยโอ้โห
อยู่แล้วอยู่แล้ว
สัตว์เอ๋ ดูดีมาดิอยู่ rank เอ rank challenger กันนะฝีมือ rank plat rank gold ไอ้เหี้ย อะไรวะโยนเกมกันที่ถ่ายเลย เฮ้ยลงดากอนว่ะ ตึงดากอนหน่อยดิตึงดากอนโซนหน่อยดิ
โอ้โหแต่ก็
ดูบีดากอนไปเดี๋ยวกูดูห้องให้
โอ้ ที่ เหี้ยเหี้ย
อุ้ยไม่น่าโหดนะตีนู้นอะไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะตัวเนี่ย
เอ็ม ดี ไม่น่าเก่งหรอก ไอ้เหี้ยทีมเราตีเดิมสามคนเลยตัวเดิมสามตัวไอ้เหี้ยทีมเราตัวเดิมหมดเลยอ่ะเชี่ยโอ้โหดูดิตาอู่ก็ตัวเดิมไอ้เหี้ยธงเขียวเนี่ยคนไทยสองคนคนเดิมเลย
Defend the target. Go, go, go!
ไอ้เหี้ยกูเจอที่เดิมที่ไทยแล้วอ่ะแล้วเล่นมึนๆนะไอ้เหี้ยมันกดสามมาเว้ยที่เราที่ไทยเราอ่ะ โอ้โห
เนี่ยดันกลางไปไกลเลยมึงดูดิมึงดันกลางไปไกลเลยมึงโง่
โอ้โหโอ้โหเหี้ยดูดูอุ้ยเกินว่ะเกินว่ะเหี้ยดันดันไปเกิดเลยอ่ะ
ดันไปเกิดเลย ทำดีแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันโหดจังวะ เหี้ยเขาดันไปเกิดจริงนุ้ย
มาทำเบียร์ทำบี
สวย เฮ้ยแต่ทีมเรามันเก่งดากอนมาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Mission success.
เชี่ยกลางเลือดร้อนอย่างวะไอ้เหี้ยดูดิกลางโคตรเลือดร้อนอ่ะดูดิเขาเขาเชื่อมไปแล้วอ่ะ เหี้ยเลือดมันร้อนจริงว่ะ เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
มันร้อน อย่าห้ามพี่น้อง
เหี้ย
สุดท้ายแม่งมาเอหมดทำไงนี่
โห ใจเย็นพี่บ่าว อ่า อุ้ยบีหมดบีหมด
เฮ้ยไปได้หมดทำบีทำบี
โอ้โหที่เลือดร้อนจัดอ่ะ
แบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยอม
เกินคนน่ะเฮีย
เมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่หนี
<laughs> ยิงนัดเดียวไอ้เหี้ยนะ last shot ไอ้สัตว์กูยิงนัดเดียว ได้เลย
Mission success.
อะไรวะเนี่ย อืม
เอเอ
เอเอเอ มึงบอกเพื่อนเลยนะ
เจ็บเจ็บสองเลยท้ายท้ายเอเจ็บสองเลย
ตัว สองตัวโอ้โหเหี้ย เอ้ย สัตว์เอ้ยจะปาดสามนั่นไหนอีกตัวหนึ่งแม่งยิงกูก่อน ยากว่ะ ตัวเกิดมันแตกแล้ว โอ้โหยังไม่ตายว่ะโทษโทษ
Mission
ไอเลเฮียอะไรกูดูนี่ มึนเหรอไอสัตว์บุกทำไมอ่ะ
ห้องมีตัวนึง
มึนเหรอบุกทำไมอ่ะมึนเหรอ มึนนักเหรอมึงอ่ะอย่ามึนอย่ามึนขอร้องอย่างเดียวเลยไม่รู้ โอ้ยทำทำทำไอ้นี่ทำทำรู้ไอ้เหี้ยที่ไหนแม่งกูว่าแม่งไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกยิงมั่วไปก่อนเลยนะหีเวลาหมดแล้วน่ะ ยิงมั่วไปไอ้เหี้ย
ดัน
โหไอ้นายหียิงมั่วไอ้สัตว์ไม่รู้เราก็อยู่ตรงนู้นอ่ะ
Mission failed.
ดัน
มั่วไอ้เหี้ย
แม่ยิง
ทำเป็นเช็คเขา
Destroy the targets.
เล่นยาวตลอดการ ไวไอ้น้อง กูเจ็บว่ะกูเจ็บว่ะโทษโทษโทษยาวมายาวมากูเจ็บว่ะไม่ไหว แตกสอง เรียบร้อยนายหีกูเจ็บกูยังสู้อ่ะเอาดิ
อยู่อยู่ห้องอยู่ห้องตัวหนึ่ง
ฝีมือมึงกับกูมันต่างกันว่ะโทษที
ยาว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 อยู่ห้องกับ
ใช่เหรอโอเคโอเคโอเคห้องตัวท้ายใช่ปะ
เออตัวตัวเองห้องตัวเองแล้ว ท้าย
เฮ้ยระเบิดเอามาวางกันดิระเบิดมาวางวาง เอก่อนเฮ้ยวาง บีก็ได้ไปวาง บีเลย
เราไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ห้องมันอยู่ห้องกูดูอยู่ระเบิดไปวาง บีระเบิดไปวาง บีสวย
กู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 ตายกูตายเพื่อนใจเย็น
วางไม่อยู่
เอ้ยมาแล้ว
Bomb has been planted.
เรียบร้อยครับไอ้เหี้ยเหมือนเก่งอ่ะโอ้โห
Mission success.
เข้าหัวเลยวะ
แน่นอน เล่นแค่เนี้ยไม่เป็นเหรอวะเพื่อนทีมเราเนี่ยเจอกันสองรอบแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมต้องยึกยือทำไมต้องยิงเช็คกูถามจริงเหอะใครวะเนี่ยขอดูชื่อให้จริงๆหน่อยเหอะ
กูท้อเหมือนกัน
เออทำไมต้องยึกยือทำไมต้องยิงเช็คไอ้เหี้ยเพื่ออะไรกูถามจริงเพื่ออะไร เพื่อระแวงไอ้เหี้ย เล่นอย่างกับ อาร์ วี เหี้ยมันทำมันยึกยือโอ้โห
วิวกูขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอยู่เนี่ย ยาวดันแล้วมั้งน่ะไอ้เหี้ยช้าไป
ดีเงียบไหม สวย
แตกสองโอ้โหเชี่ยกูตบรัวจัด
เอ้ยมันดันเกิดมาแล้วนี่ยาวดันเกิดมาแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยมันดันเกิดแล้วมะ เกิดตายยังเกิดแตกแล้ว
แต่ว่า
ชูเออ ก็แค่เนี้ย
ตามบีตามบี
แน่ใจเหรอ
เออเพื่อนตายบี
ตายเกิดพอไอ้เหี้ย
ตายบีตายบี
ใช่เหรอวะ สวย
ตายบีแต่มันไปเกิด
โอ้โหนี่ขนาดทีมกูเกิดช้านี่กูเก็บไปสองแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มึนจัดไอ้เหี้ย บอกแล้วนี่เล auto win อ่ะไอ้เหี้ยใครมันจะชนะกูวะถามจริง
กูบอกแล้วอยู่บีของเรา
โหยเหี้ยเพื่อนเราลุยลุยกลางกันสามคนเลยดูดิ เหี้ยบ้าบอเกินอ่ะบ้าจัดอ่ะโอ้ยเหี้ยลุยกลางบ้าเกินอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงมึง ลานบีบอมดับลานบีบอมดับลานบีเลย
อันบีแตก เฮ้ยมึงลงมาดูหน่อย
มึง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 เล่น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 เชื่อมมึงเล่นเชื่อมเดี๋ยวกูเล่นเกิด
เอท็อปเอท็อป เออมั้ง เครื่องอยู่ท็อปอะ ไม่รู้ที่มองเห็น
แล้วเอออมเกิดทำไง
อ้าวชิบหายดิอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย มาเกิดมาเกิด
เกิดอะไรเกิดเกิดมันใช่ปะ วู้ฮู้ วู้ฮู้สามศพเว้ยวู้ฮู้วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย เอ้ยไอ้เอามีใครดูไอ้เอามีใครดูเพื่อน
อยู่ลานบีตัว อยู่ลานบีสองตัว ลานบีสองตัว
เอเอาดันเอเอาแตก
สามสามตัว
เอเอามีใครดูมาดูเอก่อนคนนึง
ลานบีสามตัว กลางไม่มีใครดูไอ้เหี้ย
สัตว์ กูคนเดียวไอ้เหี้ยมึงดูดิเหี้ยกูดูเอทั้งเอเชียมเอเหี้ยน่ะ บ้าไอ้เหี้ยทีมเราอะ
บี บีเลย
เหมือนกูไม่เห็นนะไอ้เหี้ยทำเป็นกูไม่เห็นเงี้ย
มาละ
ยังไงดี
ราชาเชื่อมบียกให้กู
ยังไงดียังไงดี
ไอ้กูไม่ตกอ่ะ
ตกดิตกหน้ากูเลยเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ยดูแมปดิ
ไหนวะ
เนี่ยไอ้สัตว์อยู่ตรง
มึงเลขเลยมึงมึงเลขเลย
เนี่ยมึงเห็นเพื่อนเขาเต้นเต้นอยู่ไหมเนี่ยเออ แค่เนี้ย อืม เอาไอ้เหี้ยจะบุกยังไงมึงก็แพ้แล้วกูล็อกระเบิดมึงเรียบร้อย โอ้ยเต้นร้องได้วะเฮ้ยไม่บุกอะเหี้ยกูต้องอยากเราเนี่ย เหี้ยกูต้องอยากดู
ไม่กู
ไม่หลังเนี่ยเกิดมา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 ไม่เกิดเอาเหี้ยมึงตามเขาเกิดเอามึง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 เอาละเกิดมาเกิดมา
มันอยู่เกิดอ่ะ
เออเฮ้ยอยู่อยู่เชื่อมอยู่เชื่อม ไอ้เหี้ยมันมันหลุดเหรอวะ เหมือนเหมือนหลุดเลยมันอยู่เชื่อมเอเออเมื่อกี้
หลุดเหรอ
เหี้ยเพื่อนวิ่งเช็คไปดูเฉยเฉย น่าจะหลุดไอ้เหี้ยมันเห็นมันเห็นเพื่อนเรามันไม่ยิง ปาไปไม่โดน
เออไม่มี มามามาไอเล่
ร้านแตก
หลังกูมาเหรอ
อุ้ยอุ้ยกูโดนระเบิดกูโดนระเบิดกูเลือกกูโลกูโลมากกูโลมาก
มาดิมึงถอยมาดิ
เคเคเค
มึงถือซีโฟมาดิเออ
เคกูวางแล้ววางแล้ว
เออตามหลังมึงมาไอ้เหี้ย
เกือบแล้วไอ้เหี้ยโลจัดกูโลจัด
เลือดกูเหลือสองเลยเฮ้ยยาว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 กับเชื่อม
โอเคโอเครู้เรื่อง
ยาวกับเชื่อมมึง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปแล้วขึ้นขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหี้ยกูน่าเต้นเลยจัดชักปืนไม่ทันอยู่ยาวตัวท้าย
โคตรท้าย ยาวยาว อยู่อยู่ใต้ใต้ใต้เกิดมึงอะโดดลงไปมึงเจอเลย
อืมหัวแตกซ้ายสัตว์เหมือนเก่งอ่ะไอ้เหี้ยทำจุกเหรอ เออนะขนาดกูไม่ได้ฟังเสียงเนี่ยทู เอ้ยกลางกลางจะออกกลางออกกลางแตก
เออสวย
โอ้มันมีซีโฟอ่ะ
อยู่
อ้าวแล้วกูชักมันมีดทำไมเนี่ยโอ้กูถามจริง
ลานลานบี ลานบีมาลาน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 บีจะมา เอ้ยลานบีตัวท้ายลานบีตัวท้ายจะขึ้นเชื่อม
อืม
เพื่อนตาย เหลือเบอร์ละเลย
ความหวังทีมสินะ อืมสัตว์ทำทรงตึงเฮีย
กว่าแล้วเพื่อนต้องตาย
สัตว์เอ้ย มาเลือกกูเต็มแล้ว
ใต้เกิดอ่ะไม่แน่มึงต้องเช็คก่อน เพื่อนเกิดขวา ซ้าย
เขาหัวไปแล้วนะอุ้ยเจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะพวกเจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะ
เฮ้ยโดนหัวไอ้เหี้ย เจ็บเหมือนกันมันเจ็บไม่เจ็บ มันจะเล่นเหรอมันจะเล่น
เรียบร้อยไอสัตว์โง่นักไอ้เหี้ย
อืมไอ้เหี้ย
ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ
กูวิ่งมาเอ มันเจาะมันเจาะไม่ได้ละ
อืมจะกู้เหรออยากจะกู้นะก็เหรอชอบเหรอ <laughs> กูอย่างชอบเลยเหี้ยพวกอยากกู้อะหิวของเหรอ
ตอน ตอนลง slope มันมันนึกว่ามึงไปเล่นเชื่อมนู่น
อืม อ้าวเหี้ยเจอเอ็กไซนี่หว่าเรียบร้อยเหี้ยกูชนะเอ็กไซ แคบก่อนไอ้เหี้ยเรียบร้อยฮะกูว่าอยู่ทำไมคนตึงๆไอ้เหี้ย เอ็กไซก็โดนกูตบมาแล้ว
เอ็กไซอ่ะ
เอ็กไซเอ็กไซ นี่
สามตัววะ
ก็มาก็มาเอ็กไซก็มาเอาดิ เนี่ยเอ็กไซเนี่ย คิวเดเขาสองจุดห้านะเหลือสองจุดสี่แล้ว กูชนะคนตึงอะดูดิเออเอ็กไซเขาสองเอ้คิวเดเขาสองจุดห้าเลยเพื่อนกูเขาเคยเป็นลูกแคนเก่ากูเนี่ย
ไหนวะ
เอ็กไซอะเอ็กไซอะเอาดิเอาดิ
มีลายบีตัวนึง
เชื่อมเจ็บ
ยิงยิงเชื่อมอยู่
เชื่อมแตกกันหนึ่ง
มาบีว่ะ
เปลี่ยนตัวกูหน่อยเปลี่ยนตัวกูหน่อย
เอ็นอยู่บันไดตัวนึง
กูอยู่สุดทางอ่ะเอ้ยกลางออกกลางออกตัวกลางออกตัวกลางเจ็บเอาหน่อย กลางแตกกลางออกแตกแล้ว เดี๋ยวไซโฟแล้ว เหี้ยกูเต้นไม่ได้กูเต้นไม่ได้ไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยกูเต้นไม่ได้ไอ้เหี้ย กูโลแต่กูเต้นไม่ได้มาได้แล้ว
อยู่เกิด เกิดเกิดเกิดตัวท้าย ไม่รู้ว่าขึ้นหรือยังขึ้นละ
อยู่เสาอยู่เสาเสาแตก
โอ้โหเฮีย
กูยิงแขนแตกเลย <laughs> มันโผล่มาเสี้ยวเดียวกูยิงแขนแตกเลยเหี้ย เว้ย หาจัด เฮ้ยกลางออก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  กลางเข้าลานกลางเข้าลาน ลานแตก
มึงเต้นตรงกลางดิ
เชื่อมตามเชื่อมตามอยู่ เข้าเอเข้าเอเข้าเอ
หนึ่งตัว
แตก
เออเก่ง เกิดแล้วก็ตัวกลางตัวท้ายอ่ะ
กลางเกิดเอาเกิดแตกกันนี่ว่า ไปไปไป สวยเฮีย
กลางกลางมาเกิดกลางมาเกิด สวยนี่สวยเลยสวย
อืมอืมแอนแอนไอ้เหี้ยกู กดค้างเลยเอ้ยมันลงล่างมันโดดลงมันโดดลง แอน <laughs> ได้ assist ไว้เยอะ วู้ วู้ เต้นโชว์ไอ้สัสโชว์ฉายาด้วยไอ้เต้นด้วยไอ้เย็ดเย็ด กูอย่างชอบเลยเฮีย ยิงกล้องไอ้สัส ของจริงไว้เฮีย สวย มัน easy เกินอ่ะไอ้เฮียมัน easy เกินอ่ะ
เอ๊ะหกเลย
ทำไมมัน easy จังวะ easy game มา easy game กู assist ห้าตัวกูยังไม่พูดเลยเฮีย